สวัสดีครับ ที่นี่โรงเรียนบ้านตะหยวกประชาสงเคราะห์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนวัตกรรมใหม่นะครับ การทำ สนามฟุตบอลโดยไม่ต้อง ใช้งบประมาณในการตีเส้นนะครับ เราจะมาเลี้ยงหญ้า เพื่อทำเส้นสนามฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับไป แนว แนวที่เราทำไว้นะครับนี่ อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ มีคนตัดหญ้านะครับ นี่เส้น เส้นที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เราจะเลี้ยงตัดเพื่อเลี้ยงหญ้าไว้เพื่อทำเป็นเส้นนะครับ ตอนนี้ เส้นสนามก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับนวัตกรรม เส้นสนามฟุตบอล นะครับ โดยที่ ไม่ต้อง ซื้อสีมาทานะครับ ก็ เป็นการ เป็นการประหยัดงบประมาณนะครับ เราจะเลี้ยงไว้ประมาณนี้นะครับ เส้น ที่ทำสนามนะครับ นี้กำลังตัดเพื่อที่จะเลี้ยง เดี๋ยวรอต่อ ชมตอนเสร็จนะครับผม นี่ครับ ทำเส้นสนามฟุตบอลโดยไม่ต้อง ซื้อสีมาทาครับ สนาม ตาหยวกสเตเดียม หรือตาหยวกอะคาเดมี่หรือตาหยวก เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้พร้อมทำการแข่งขันนะครับ ตัดเรียบร้อย มีป้าย ประชาสัมพันธ์นะครับ ตัดเสร็จก็นักเรียนก็มาใช้สนามทันทีนะครับ